รายการ Safe Safe Drive ในวันอาทิตย์ที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกอากาศทางคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยงมีสาระและความรู้ด้านยานยนต์อันหลากหลายนำมาฝากให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ช่วง Special Talk อาทิตย์นี้กับหัวข้อมาถึงวันนี้กับพฤติกรรมการใช้รถไฟฟ้าในบ้านเรา ช่วง AUTO Story เรื่องราวของคนรักรถโดยคุณเอกศรีวรจักรอาทิตย์นี้ผมขอเชิญท่านผู้ฟังทุกท่านติดตามรับฟังการรายงานข่าวสารรวมทั้งกิจกรรมต่างๆทั้งในแวดวงรถโบราณรถคลาสสิกและรถเรโทรหลายต่อหลายงานทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยผมได้รวบรวมและสรรหามาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับท่านสามารถฟังทางออนไลน์พร้อมกับสถานีวิทยุได้ทาง YouTube Safe Safe Drive ออนไลน์และทาง เฟซบุ๊ก ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เซฟ เซฟ ไดรฟ์ ดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรมราชวรภานุสิทธิ์คุณอัฐฒาในเรือและคุณเอกศรีวรจักรอย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ